ก็ช่องเก้วตาพากิน Channel นะคะ วันนี้นะคะหยกมาสั่งกับข้าวที่ร้านอาหารตามสั่ง ตอนนี้ก็นั่งรอมีน้ำส้มกินอยู่นะคะ แดดแรงมากแต่ข้างในนี้ก็ สบายอยู่นะคะ แดด แดดทั้งนั้น ทุกคนคะ ลาบกับผัดกะเพราได้แล้วนะคะ จ่ายตังค์กัน ไปเอาอาหารก่อน โอ้ตอนนี้ข้าวแล้วนะคะ แดดร้อนมากนะคะ เดีย มาเดียมาเร็ว เดี๋ยวรอเดียก่อนนะคะ เมื่อกี้ขับไวเกินค่ะ ปั่นจักรยานมาค่ะ ไปดิพักขาก่อน ไปใกล้จะถึงบ้านแล้วค่ะ ถึงปากซอยเข้าบ้านแล้วค่ะ ถึงบ้านแล้ว กล้องจะสั่นหน่อยนะคะ ถึงบ้านแล้ว ได้อย่างที่แม่บอกทุกอย่าง ถึงบ้านเจอที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มีลาบกับผัดกะเพราหมูนะคะ
เอากูไปให้ทวดดิ ไหนตังค์
อ่ะ
ร้อยนึงเหลือเท่านี้
ไม่รู้ น่าจะเหลือเท่านี้แหละ เอากับข้าวไปให้ทวดกันค่ะ ผัดกะเพรานะคะ ทวดข้าวทวดอยู่นี่นะ
อะไรเนี่ย
ข้าวผัดกะเพราหมู
โอ้
สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ กับช่องเก้วตาพากิน Channel ค่ะ เพราะว่าวันนี้ก็ไป ร้านอาหารตามสั่งมาหลายที่หลายครั้งหลายหลายหลายครั้งอยู่ค่ะ แต่ลืมถ่ายนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเก้วตาพากิน ให้ช่องเก้วตาพากินทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบาย
หูยังไม่มีรูหูหนูยังไม่มีรู